ค่ะชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนอาปักแรกนะคะ ของเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ขอเช็คพลังงานภาพรวมของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ธาตุไฟนะ โอ้โห ดูดีนะคะ สง่างามในความเป็นคุณมากๆ ชาวธาตุไฟนะ เก้าเหรียญนะคะ เฟื่องฟูแบบมีเงิน มีความมั่งคั่ง มีความ เอ่อ ยินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็น สิ่งที่ตัวเองได้รับนะคะ นะ เป็นพลังงานแห่งความสุข อิ่มเอมใจมากๆนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ โอ้ พลังงานคุณดีมากนะ คุณจะมีโชคด้วยนะคะ ขึ้นไพ่เก้าเหรียญเนี่ยนะ โอ้ มีแต่ไพ่เหรียญนะคะ ในเรื่องของเงินจะมีคนเข้ามา support นะคะ ช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะ สิ่งที่คุณไม่สบายใจ สิ่งที่คุณติดขัด เหมือนกับคุณลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งนะคะ ชาวธาตุไฟนะ คุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอย่างแน่นอนนะ พลังงานของคุณคือ คุณเอ่อชอบการลงทุน คุณชอบทำธุรกิจนะ คุณเชื่อในศักยภาพของตัวเอง คุณอาจจะแบบหยุดในการลงทุนไปบ้างก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าติดขัดอะไรไป แต่ตอนนี้เหมือนพลังงานของคุณอะเกิด เกิดความแบบว่ากลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะ ประมาณนั้น แล้วคุณก็เนี่ยกลับมาเป็นคิงเหรียญนะคะ กลับมามั่น มั่นคงอีกครั้งหนึ่ง กลับมามั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้ชาวธาตุไฟทำธุรกิจนี้จะปังมากๆนะนะ เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ขอขยายไพ่แฮงแมนหน่อย เกิดอะไรขึ้นนะคะ เหมือนคุณเก็บตัวอยู่ช่วงหนึ่ง คุณหยุดนิ่งอยู่ช่วงหนึ่งไหมนะคะ ชาวธาตุไฟนะ อืม เดวิล ต้องระวังนะคะ ไพ่อาจจะขึ้นมาเตือนนะว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะ ให้ระวังนะ หรือว่า เอ่อ ในช่วงนี้คุณ คุณอาจจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งอะรู้สึกว่าชาวธาตุไฟนะในที่ผ่านมาคุณเก็บตัว คุณเงียบ คุณนิ่ง คุณไม่ คุณไม่สนใจอะไรเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ในช่วงนี้โดดเด่นขึ้นมาเลย คือคุณมีเสน่ห์ คุณอาจจะดึงดูด ใครเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังคนที่มีพันธะภาระแล้วนะคะ อืม ช่วงนี้คุณอาจจะกลับมาสนใจในเรื่องของความรักมากขึ้นนะ อืม มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ชาวธาตุไฟเป็นอย่างไร โอ้ คุณจะเห็นอะไรที่มันดูชัดเจนมากขึ้นนะ อุ้ยพลังงานนะคะ ชาวธาตุไฟ The Sun ขึ้นมานะ พลังงานแห่งความสุขนะคะ ความอบอุ่นใจ ความรักที่สมหวังขึ้นมา อะไรที่มันดูคลุมเครือดูไม่ชัดเจน หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะกังวลนะ ใน ในความสัมพันธ์นี้ที่คุณมีอยู่ แต่ขอให้คุณเชื่อเถอะตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะชัดเจนขึ้นแบบชัดเจนมากๆ เขาคนนั้นนะคะ ที่คุณแบบดีลด้วยอะนะ เขากำลังตัดสินใจ เขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณ เขาอยากที่จะแบบเนี่ยพิชิตใจคุณชนะใจคุณ เพราะฉะนั้นการกระทำของเขาจะชัดเจนมากขึ้นนะ เขาชัดเจนแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ คุณเป็นความรักที่สดใส เป็นคนที่เขาอยากจะ เอ่อมีคอมมิตเมนต์ด้วย สร้างครอบครัวด้วยนะคะ อยู่ที่ระดับความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ไปนะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนคนนี้เขาก็จะชัดเจนกับคุณมากขึ้น ถ้าคบกันชัดเจนแล้วจริงจังแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะ เนี่ยเขาจะพยายามแล้วก็ทุ่มเทกับคุณมากๆเลยนะ ความรักของคุณกำลังจะมีความสุขนะคะ มาดูซิเป็นยังไงบ้างคะ ความรักของคุณ อุ้ยหนึ่งถ้วย อืม บางคนน่ะ ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่อ่ะ เหมือน เหมือนเราถึงเวลาที่เราจะปลดปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ เพื่อจะได้เจอคนที่ใช่ด้วยนะคะ นะ อ่า เนี่ย ดูสิ จะมีคนเข้ามาเยียวยาแผลใจคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ถ้าคุณเคยเจ็บเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมามากมายอะ ตอนนี้ความรักที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามานะคะ ชาวธาตุไฟนะ เนี่ย ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่คนที่จะอยู่เคียงข้างคุณ บางท่านบางคนคือรอเจอคนที่ใช่นะคะ นะ ขอขยายไพ่สามดาบ อืม Queen of Swords ชาวธาตุไฟเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากๆ เป็นคนที่แบบไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีคนเข้ามาสนใจคุณมากมายแหละ แต่คนคนนี้เป็นคนที่คุณอยากจะเปิดใจ เป็นคนที่คุณอยากจะรักนะคะ นะหนึ่งถ้วยอ่ะ คุณรู้สึกกับเขามากๆเลย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากที่จะแบบมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ อยากจะมีความรักครั้งใหม่กับคนคนนี้แหละ และเขาคนนี้นะคะกับคุณอ่ะมีความแตกต่างกันมาก ต่างกันด้วยวัยด้วยเชื้อชาติด้วยภาษานะคะ แตกต่างกันแต่เป็นความต่างที่ลงตัวมากๆนะคะ นะมีพลังงานของชาววันอาทิตย์คนที่เด็กกว่าคุณด้วยนะ คนคนนี้นะคะอ่ะมาทุกธาตุนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อืม คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ คุณรู้สึกกับเขามากๆอ่ะ เขา เขาชนะใจคุณได้อ่ะ เป็นคนที่บุคลิกดี หน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะ มีความอ่อนโยนในตัวเอง แน่นอนคนคนนี้ทำให้คุณอยากเปิดใจ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เนาะ มาดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนดีกว่า เราจะสับใหม่นะขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ ที่เขามีกับชาวธาตุไฟเป็นคนไกลเนาะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ หรือคนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้นะบางท่านบางคนน่ะ คนคนนี้ก็น่าจะเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนเหมือนกันนะ มีอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาอะไร แต่ว่าแบบเสียใจกันไปอ่ะ บางคู่บางคนนะ คือเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่สุดท้ายเขาตัดคุณไม่ได้นะคะ อืม เดี๋ยวนกขอขยายให้ห้าถ้วย เขารู้สึกผิดกับคุณหรือเปล่า เขาเคยทำอะไรกับคุณชาวธาตุไฟ โอ้ สิบถ้วยพลังงานของเขาอะตอนนี้คือเขาชัดเจนในใจนะว่าเขาอะรักคุณมากๆ อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากผูกมัด อยากชัดเจนนะคะ แล้วก็อยากพยายามทำให้ดีกว่าเดิม ถ้าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกกันไปนะคะ อาจจะเยอะ อาจจะเล็กน้อยนะคะ เอ่อ ไม่มีเวลา ไม่ใส่ใจเรา หรือไม่ตอบข้อความใดๆก็ตามที่แบบมัน มันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย แบบน้อยใจ เสียใจ เสียความรู้สึกนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกผิดกับคุณนะคะ ถ้าเกิดเคยกระทำแบบนั้นกับคุณอะ เขา เขาก็เป็นคนที่มีความกลัวนะ เป็นคนที่แบบปกป้องตัวเองมากๆนะ สองดาบเปิดใจยากมากในเรื่องของความรัก แต่เขารู้สึกกับคุณอะชาวธาตุไฟ เดี๋ยวนกขอขยายไพ่สองดาบนะคะ อืม เขามีกำแพงสูงมากนะคะ คนคนนี้ มีกำแพงสูงมาก เนี่ย เขาน่าจะเคยเจ็บเคยเสียใจกับความรักมาเช่นกันนะคะ เนาะ อืม คุณทำให้เขา อยากที่จะมีความรักนะ อืม ด้วยเหตุอันใดก็ตามนะคะ อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เขาเคยเจอใน ในอดีตก็ได้ ถ้าเกิดตัวเขาอะไม่ได้แบบเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมา สิ่งรอบข้างที่เขาเคยเห็น เขาอาจจะทำให้เขาแบบมี มี มีความกลัวในการที่จะมีความรักหรือ คอมมิตเมนต์ นะคะ แต่ตอนนี้คุณทำให้เขาอะอยากที่จะมีความรักนะคะ อยากผูกมัดกับคุณ คือเขามีพลังงานของ ความแบบหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ดูสิ เขาอยากพยายาม เขาอยากจะ สู้เพื่อความรักครั้งนี้นะคะ ขอดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะคะ ชาวธาตุไฟ อู้ถึงเวลาที่คือหลงมาก หลงเสน่ห์ชาวธาตุไฟมาก บอกเลยชาวธาตุไฟเป็นคนเก่งค่ะ มีความสามารถวางตัวดี มีเสน่ห์นะคะ ทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำ หนึ่งเหรียญนะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ ไพ่ The Hierophant นะคะ พลังงานไพ่ใบเนี้ยนะ ยังไงก็คืออยากจะชัดเจนกับชาวธาตุไฟมากๆแล้วนะคะ ในตอนนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ อ่า มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปของชาวธาตุไฟในปักนี้ แปดถ้วย แปดดาบ เจ็ดถ้วย โอ้ คือพลังงานขึ้นมาเหมือนประมาณว่าชาวธาตุไฟเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมนะ อาจจะด้วยตัวเขาไม่ชัดเจนกับเรา หรือว่าเขามีเสน่ห์ มีคนเข้ามารุมมาตุ้มมากมายจนชาวธาตุไฟแบบเฮ้ยมันจะยังไงต่อไปอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เป็นอย่างนี้ได้นะ ขอดูซิแล้วเป็นยังไงอ่ะ ขอดูสามใบเลยสรุป เก้าเหรียญ Tower นะคะ แล้วก็ Emperor โอเค ขยาย Tower อีก ใบหนึ่ง โอเค คุณจะ คุณจะแปลกใจ คุณจะรู้สึกแบบ ไม่คาดคิดคาดฝันมาเลยว่า เออเนี่ยทำไมเขาแบบ เออ เราแบบสำคัญที่สุด เขามาชัดเจนกับเรา เขาทำดีกับเรา เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราสำคัญกับเขา เขารักเรามากอะไรอย่างเงี้ย นี่คือคุณจะแปลกใจมากนะ ชาวธาตุไฟ เก้าเหรียญกับ The Empress เนี่ย Emperor เนี่ยดูสิ คุณเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆนะคะ คือคุณมีความเป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ ความเหมาะสมกันมากๆ แน่นอนนะ คุณจะ คุณจะรู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ได้คาดหวังขนาดนี้ ใช่ เราอาจจะรู้สึกดีกับเขา รู้สึกว่าถ้ากับเรากับคนคนนี้เป็นครอบครัวกันมันคงจะดี แต่เราไม่คิดไงว่า เออ เขาจะแบบ รู้สึกกับเราขนาดนี้ ชัดเจนกับเรามากขนาดนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนนะ เขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มี ตัวเลือกเหมือนกัน แต่เขามาแบบชัดเจนกับคุณอะนั่นแหละ คือทำให้คุณรู้สึกแบบ แปลกใจเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุไฟนะ นี่ก็เป็นพลังงานของคุณใน ช่วงนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอบ อ่า แล้วก็ ขอให้คุณมีความสุขในความรัก แล้วก็สมหวังในความรักนะคะ ช่วงนี้ไม่สบายนะ เสียงจะแบบ เป็นหวัดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ